ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ หนูจะได้ยินเวลาเขาบอกกระเทยก็คือเขาบอกว่าคนที่เป็นกระเทย คนที่รักร่วมเพศ
อืม
เป็นคนที่ชาติที่แล้วเนี่ยเป็นคนมีกรรม
อืม
เพราะชาตินี้เกิดมาเลยไม่ตรงกับเพศกำเนิด
อืม อืมแนะนำให้ตบปากคนที่พูด
จริง
คนที่พูดอย่าไปพูดอย่างนั้นนะฮะพุทธศาสนาไม่ได้สอนเรื่องกรรมโดยการให้ค่ากับกรรมที่ชาติที่แล้วอย่างเดียวพุทธศาสนาสอนชัดว่าทุกคนเกิดมาเพื่อพัฒนากรรมทุกคนฉะนั้นทุกคนก็คือต้องทุกคนไม่เกี่ยวว่าเขาจะเป็นแบบไหนเขาเลือกที่จะเป็นอะไรมีเพศสภาพมีมีความหลากหลายทางเพศยังไงทุกคนเกิดมามีความเท่าเทียมกันหมดพัฒนากรรมหมดซึ่งมันเห็นได้ชัดว่าบางคนที่เขาเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย เขาสามารถ เขาสามารถพัฒนาตัวเองสามารถพิสูจน์ศักยภาพที่มีในตัวของเขาได้ดีกว่าใครบางคนที่ไปปรามาสเขาเขาได้ซ้ำฉะนั้นอย่าเอาเรื่องเพศสภาพมาแต่มาว่าดูคนต้องดูที่การกระทำ ดูที่คุณภาพของเขาคุณทำได้เท่าเขาเปล่าคุณมีการมีงานดีได้เท่าเขาไหม คุณมีคุณภาพชีวิตได้เท่าเขาหรือเปล่าก่อนที่คุณจะไปไปดูถูกไปเหยียดเพศสภาพเขา